ไม่รู้จะหลงเอาอะไรมากมาย โลกนี้มันก็แสดงให้เห็นอยู่ว่ามันไม่มีอะไรจีรัง ไม่มีอะไรมั่นคงหรอก อันนี้หลงไปซะทุกอย่างมนุษย์เอ๋ย หลงสารพัด หลงการกินการอยู่การเสพ การครองคู่ ครองบ้านครองเรือน ครองโลกครองธรรม ครองวัดครองวา ก็หลงกันไปซะหมด อยู่ตรงไหนก็หลง ไปอยู่กับต้นไม้ก็หลงต้นไม้ อยู่กับวัดก็หลงวัด อยู่กับโลกก็หลงโลก อยู่กับบ้านกับเรือนก็หลงบ้านหลงเรือน อยู่กับกายก็หลงกาย อยู่กับใจก็หลงใจ ของมันเปื่อยมันผุมันพังมันไม่จีรังก็ยังพากันหลง แล้วเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง ความตายมาบอกเราไหม มันไม่ได้บอกล่วงหน้านะ ความตาย การเวียนว่ายตายเกิด ยังจมอยู่เมื่อใด ชีวิตก็ยังประสบทุกข์แสนสาหัสอยู่ไม่จบไม่สิ้น ก็พอกินก็พอแล้ว พออยู่ก็พอแล้ว พอไปพอมาพอได้อาศัยโลก แบบไม่ยึดโลก ก็พอแล้ว รู้จักพอรู้จักปลงรู้จักวาง ยอมปลงยอมวาง วางสิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นเองนั่นแหละ อะไรอะไรมันก็ปรุงแต่งขึ้นเองทั้งหมด คิดขึ้นมาสร้างสรรค์มันขึ้นมาเสกสรรขึ้นมาแล้วก็ไปติดไปยึดกัน สร้างอะไรก็ติดก็ยึดกันสุดท้ายเป็นอย่างไรสุดท้ายก็ต้องปล่อย กายปล่อยแต่ใจไม่ปล่อย มันก็สร้างภพสร้างภูมิอยู่นั่นแหละ ความชั่วก็นำคนไปสู่ความชั่วอยู่ดี ความดีก็นำคนไปสู่ความดี ไปสู่ผลที่ดี ก็ไปติดกันอีกอยู่นั่นแหละก็ไม่จบ อันนี้เราวางทั้งความดีวางทั้งความชั่ว ไม่ไปเกลือกลัวด้วยจิตไม่ไปเกลือกลัวด้วยอะไรทั้งสิ้น ทั้งความดีทั้งความชั่วนั่นแหละไม่เกลือกไม่กลัว ไม่หมายไม่เป็นไม่ยึดไม่ถือไม่เอาไม่เอา พิจารณาเห็นความจริงแล้วก็ไม่เอา ก็วางการพิจารณานั่นเสียอีก วางกายวางใจลง มันจะได้จบ จบแบบไม่พัวพันไม่ผูกพัน กรรมที่มันแสดงอยู่มันก็ออกจากจิตนี่แหละ ออกจากการนึกคิดปรุงแต่งออกจากการ เข้าไปเสพสมอารมณ์ไปหลงยึดถือ อยู่กับการครอง การหมายการมั่น พากันแยก สิ่งทั้งหลายแยกแยะออกจน ให้เห็นชัด เห็นชัดแล้วก็จบการแยกนั่นซะ เพราะธรรมชาติแท้มันบริสุทธิ์อยู่แล้ว ธรรมชาติแห่งใจก็บริสุทธิ์อยู่แล้วธรรมชาติแห่งธาตุแห่งขันธ์แห่งกายก็บริสุทธิ์อยู่แล้ว ไอ้ที่มันไม่บริสุทธิ์เพราะเข้าไปยึดนั่นแหละ อาการที่เข้าไปยึดเนี่ยเขาเรียกว่ากิเลส เข้าไปหลงไปติดไปตาม หลงกายหลงใจหลงบุญหลงบาปหลงดีหลงชั่ว หลงประเพณีหลงวัฒนธรรมหลงการอยู่การกิน หลงการดำรงชีวิต เกิดเป็นความรักความใคร่ รักจึงไม่เป็นรักบริสุทธิ์มันจึงเป็นรักใคร่ เพราะมีความใคร่เข้าไปเจือปน ความรักที่บริสุทธิ์มันจึงไม่ปรากฏ เพราะมีความหวงแหน เข้าไปเจือปน ความรักจึงทำให้เจือปนด้วยโทสะ มีความหลง มีความ หึงหวงก็คือโทสะนั่นเข้าไป ติดแปะยึดมั่นอยู่ตรงนั้นแกะไม่ออกสักที กายนี่เป็นอะไรหนอ กายนี่ก็เป็นของเปื่อยของพัง ไปเป็นธรรมดา ถ้าไม่ยึดกายไม่ยึดใจมันก็ไม่มีอะไรจะเกิดจะดับแล้ว เพราะมัวแต่หลงยึดความคิดนึกปรุงแต่งนี่เอง นี่แหละมายา ที่มันเสกสรรขึ้น ให้มีดีมีชั่วมีเรามีเขามีบาปมีบุญ บุญก็นำคนไปสู่สวรรค์บาปก็นำคนไปสู่นรก สิ่งที่เสกสรรขึ้นนั่นแหละก็คือการปรุงแต่ง มันก่อภพก่อชาตินั่นแหละก่อการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น พอใจ ในการไม่ยึดถือ แค่ผ่านมาอาศัยใช่ยึดติด หยุด หยุดแล้วก็หยุด หยุดให้เป็น หยุดไม่เป็นก็เย็นไม่ได้หยุดไม่เป็น ก็ไม่เห็นธรรม พระพุทธเจ้าท่านไม่เอาอะไร ไม่สะสมอะไร ปล่อยอย่างเดียวทิ้งอย่างเดียววางอย่างเดียว กระทั่งกายและใจก็วางก็ทิ้งไป ทิ้งไป อะไรผ่านเข้ามาก็ วางไปรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง รู้แล้วก็วางผู้รู้นั่นแหละมันจะทำหน้าที่วางของมันเอง พอรู้มันก็วาง พอรู้มันก็วาง ดังนั้นสมาธิที่มั่นคงคือสมาธิที่อยู่ในการเคลื่อนไหว อยู่ในการเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอน เป็นสมาธิ สมาธิอย่างไร ไม่ยึดติด ในการยืนเดินนั่งนอน เหล่านั้น เพราะจิตเข้าไปเห็นความจริงรู้ความจริง ในสิ่งทั้งปวงทั้งหมดแล้ว เห็นความจริงแล้ว มันไม่มีอะไรเป็นสาระ แล้วจะจับเอามายึดมาถือให้เป็นสุขเป็นทุกข์ทำไม